สิ่งที่คุณจะได้จาก New Balance 990 V6 ปลอมนะครับ อย่างแรกคือกล่องสีเขียวขี้ม้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเขาต้องเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ อย่างที่2ก็จะมีการห่อมาอย่างดีนะครับ มาอยู่ในถุงแบบนี้เลยนี่ซึ่งของแท้ไม่มีนะครับ ของแท้เขาไม่ได้ห่อนะ ใส่ถุงมาอย่างเท่เลยนะครับออกยากซะด้วยใส่ถุงมาดีมากเลยนะ แต่ของปลอม อย่างที่3นะครับ คุณจะได้รองเท้าสีเทาที่เป็นเทาเขียวขี้ม้านะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยไม่แตกต่างใช่ไหมมาดูของแท้ คนละสีเทาเขียวขี้ม้านะครับ คุณจะได้สายสีเทาอ่อนๆสีครีมนะครับ ซึ่งของแท้จะต้องเป็นสีเทาเข้มๆคุณได้อะไรอีก คุณจะได้พื้นโฟมนะครับ พื้นโฟมที่เป็นโฟมชิ้นเดียวเป็น EVA นะครับ ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไร N cap อะไรไม่มีนะครับ แล้วก็ฟิเซลก็อะไรก็ไม่มีนะครับ เป็นโฟมที่ทำรูปเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอละมั้งกับราคา 1,800